มันจะได้ไม่กระเด็น
ใส่ดิ อย่างนี้ต้องตัด ให้คิดเราต้องตัดออก สองลูกเองเหรอไม่มีสามลูกไม่ใช่เหรอ
อีกอันนึงมันเน่า
โอเคแล้ว
โอเคพอ
พอไหม
อีกนิดนึง โอเค ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน จึ๊บ โอเคใส่ไป แล้วก็ใส่ อ่ะพอ เดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม
โอเค ปลาร้า
แล้วก็ปลาร้า
ใส่
กระบวยสองกระบวย อ่าใส่ลงไป อ่า แล้วก็ขยี้ให้น้ำตาลมันแหลก ให้มันเข้าเครื่อง น้ำตาลต้องละลายด้วย ใส่มะนาว โอเค ชิมปะ
ต้องทำอย่างนี้
ทำเป็นไหม ชิมเพราะว่าล้างแล้ว
มิดก็สึกเมเลิกนี้ก็เป็นจ้าไม่คม
ทำไม่เป็น
อืม
ทำไม่เป็นเนี่ย
มึงก็ต้องถ่ายหน้าผมมึงด้วยดิผมผมกูตามไม่กินอย่างนี้ดิอืม
ตำไม่เป็นค่ะนี่คนตำไม่เป็น ผัวตำส้มตำให้กินนะจ๊ะ นี่ฝีมือผัวนะคะ ถ้าไม่อร่อย โดนแน่
ทำอะไรโดนอมเนี่ย
เมื่อมะละกอเยอะเกิน <laughs> ส้มตำฝีมือแฟน
อืม
แต่รสชาติครั้งนี้ยังไม่สนิทค่ะทุกคน น่ากินไหมน่ากินไหม
ไม่เคยกินไม่เคยกินส้มตำอร่อยที่อย่างนี้มาที่ไหนอันนี้